เอายังกับกล้องเรา อ่ะถามถึง การมารับ หน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์ตัวนี้ brand am
ค่ะวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ Flip-flop นะคะ เราทั้งคู่ก็เป็น
เดียน่า
ก็ได้มีโอกาสเอ่อทำงานร่วมกับ Flip-flop เป็น brand Ambassador ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆ คือจริงๆเดียห่างหายจากงานอีเวนต์ไปค่อนข้าง นานสักระยะหนึ่งแล้วล่ะค่ะวันนี้ก็ได้เจอคนเยอะมากก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
อืม
ไบร์ทเองล่ะคะกับ brand am ตัวนี้อะไร
ก็ก็ดีใจมากเป็น เป็นเป็นเกียรติมากที่ได้เป็น brand am ของรองเท้านี้เพราะว่าเราจริงๆเราเห็นมาตั้งนานแล้วแหละแต่เราไม่เคยได้ใช้เนาะแบบส่วนมากเราจะเห็นเป็นเวอร์ชันผู้หญิงอะไรเงี้ยพอ
อืม
เราได้ยินมาว่าเขาจะแบบทำให้แบบมัน ให้มันกว้างขวางมากขึ้นให้มันเข้าถึงคนได้มากขึ้นให้มันดูเป็นวัยรุ่นมากขึ้นแล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์นี้ครับ
ค่ะ
มันใส่สะดวกสบายสวยงามยังไงบ้าง
มันให้เออมันตอบโจทย์เรายังไง
ไม่ว่ามันใส่ง่ายแบบว่าใส่ได้กับชุดไหนก็ได้อะไรเงี้ยมันมันง่ายแล้วก็มันจะมีเรื่องเทคโนโลยีของเขาที่ทำให้
ใช่
เรื่องสุขภาพให้เราแบบไม่เจ็บเท้าไม่อะไรเงี้ย
ใช่ ถ้าเป็นเรื่องความสบายเดียว่าเดียให้เป็นอันดับหนึ่งเลย ถ้าเป็น Flip-flop นะ
อืม
เพราะว่าจริงๆใส่มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วด้วยอะค่ะ ตั้งแต่ ยังเรียนอยู่มัธยมอยู่เลยก็รู้จัก Flip-flop อยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่ใส่สบาย แล้วก็ ใส่ได้ตลอดเวลาทุกงานทุกที่อย่างไปอ่ะขับรถเลยเป็นหลักของเดียนะคะที่ที่ต้องเปลี่ยนใส่ทุกครั้งเวลาขับรถอะเนาะก็เป็น
อืม อืม
Flip-flop เลยอะค่ะ
พกใส่รถไว้เลย
ใช่พกใส่ไว้เลยคู่หนึ่ง
เออเห็นไปเมืองนอกก็คือเอาไปด้วย
เอาไปด้วยค่ะ เพราะว่าบางทีเราอย่างแบบอยากจะเดินอะไรง่ายๆสบายๆบางทีใส่ผ้าใบค่อนข้างเจ็บเท้าแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเป็นแตะบ้างเดี๋ยวก็จะพกไปเลยสำรองคู่หนึ่งเผื่อว่าโดนรองเท้ากัดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
Flip-flop ก็คือ ตัวแทนช่วยได้แน่นอนสบายหายห่วง
ก็ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยเลยด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
โอเคอ่ะฝากเลยค่ะ
ไปฝากนะ <laughs>
ก็ก็ฝากรองเท้า Flip-flop ไว้ด้วยนะครับแต่ชื่อว่า คือหลายคนชอบคิดว่า Flip-flop เป็นรองเท้าผู้หญิงแต่จริงๆมีของผู้ชายด้วยค่อนข้างหลายคู่แล้วก็มีหลายรุ่นมากๆแล้วเราก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ยืนยันว่ามันดีจริงๆมันใส่สบายแล้วก็ได้ทุกที่รู้ได้ทุกที่จริงๆครับผมฝากด้วยครับ
อ่า
ใช่ค่ะก็ฝากด้วยค่ะก็เป็นรองเท้าที่ใส่ง่ายแล้วก็ค่อนข้างดีกับสุขภาพด้วยค่ะที่ปัญหาเรื่องการใส่รองเท้าแล้วเจ็บเลยค่ะก็ลองมาหันใส่
อืม
Flip-flop เดียวว่าน่าจะตอบโจทย์ได้มากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อค่ะอ่ะ insert
ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ไปไปพัก